ตัดเหนือจังหน่อยปึ๊บนี่ต่อไปมันจะเป็นปุ่ม ปุ่มงามๆเลย ครับรูดใบ ครับอันนี้ก็นี่ครับเอามองนี้ก็ได้ครับปุ่มนี้ปึ๊บ ครับประมาณนี้ ครับบ่าวโชคกับฝากครับพี่น้องถ้าบ่ได้อยากกินปลาส้มครับปลาส้มสายเดียวกับทักบ่าวโชคได้ครับถุงละห้าสิบบาทเด้อครับ ปลาส้มแซ่บๆครับ ครับให้น้ำผักหวานครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมีพี่น้องถามมาหลายครับว่าเฮ็ดจังไดมันสิออกยอดครับ อ่าบ่าวโชคก็เลยมาถ่ายคลิปนี้ครับ กะการดูแลครับก็ใส่ปุ๋ยคอกครับ นี่ครับบ่าวโชคก็ใส่ปุ๋ยคอกทั้งล่างครับแล้วก็ คุมฟางจักหน่อย จังสิบ่หดน้ำดูครับ น้ำก็ประมาณอาทิตย์หนึงพุ่นแหละครับบ่าวโชค หดเทื่อนึง อ่าบ่ได้หดทุกมื้อได้ครับผักหวานป่า ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับบ่าวโชคกับสิมาตัดแต่งครับ การตัดแต่งกับบ่ยากครับคือถ้ากิ่งเขียวๆเขาก็ตัดออกครับ เห็นมันเหลือแต่ขาวๆแบบนี้ครับ ก็คือเห็นให้เห็นเลยครับว่าต้นนี้ ออกยอดหน่อยครับเพราะว่าไม่ได้รูดใบนั่นเองนะครับ บ่รูดใบมันบ่ออกได้ครับ นี่ครับกิ่งแบบนี้เอามาไกลๆเลย ครับกิ่งแบบนี้ครับ เอาไว้ก็บ่ เอาไว้มันก็บ่ออกยอดหรอกครับเอาออกเลยตัดเลยครับ นี่ครับกิ่งน้อยๆครับรูดใบออก ครับ นี่ก็เอาไว้ก็ได้ครับนี่ ตัดหมองขาวๆครับเอาเขียวออก นี่ครับ ตัดออกเลยอันนี้น้อยแห้งก็ตัดออกนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับ เอาไว้ขาวๆครับเขียวๆเขาตัดออก รูดใบครับ อ่าใกล้ๆครับพี่น้อง นี่ครับรูดใบ ครับการเฮ็ดกะบ่ยากหรอกครับตัดเลยครับบ่ต้องเสียดายครับเดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่ อันนี้ก็ ตัดเลยครับ ออกมางามกว่าเก่าครับ นะครับตัดไปเลย ไม่ต้องเสียดายนะครับ การดูแลก็ใส่ปุ๋ยนี่แหละครับใส่ปุ๋ยคอก รดน้ำ น้ำก็ รดตามความจำเป็นนะครับเบิ่งเอา เบิ่งดินเอาครับ ไม่ทุกวันนะครับ ของผมนี่สิประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ รดน้ำ การรูดกับประมาณนี้แหละครับรูดใบเอาออกให้เบิดแหละครับ ถ้ามันมีขวาพี่น้องสังเกตเบิ่งนี่ ถ้าปุ่มไหนมันใหญ่ๆเฮาตัด ตัดเหนือปุ่มจังไหมครับ อ่านี่ครับประมาณนี้ การตัดแต่งครับ นะครับไม่ต้องเสียดายหรอกครับเอาออกรถ ใกล้ๆครับ
พ่อโชคอย่าเฮ็ดแห้งเด้อด้านบนพุ่นยอดข่อยข่อยสิหักเด้อเทิงๆพี่จ้าพี่น้องพ่อโชคอย่าเฮ็ดแห้งเด้อหักเด้อเนอะ
อ่านี่ครับมา นี่ครับ ยอดบางไงครับ
แต่กำลังแตกใหม่จ้าพี่น้อง
ถ้าเฮาบ่รูดใบมันจะเป็นยอดใหญ่ครับแต่มันบ่หลาย นี่ครับแบบนี้เอาออกเลยครับนี่ มันต่อยอดยอดเดียวครับถ้าเฮาตัดออกนี่ มันสิออกหลายนะครับออกหลายกว่าเก่า ครับนี่ครับกิ่งนี่บักใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ครับรูดเลยปุ๊บนี่ครับ หาปุ่มครับ ปุ่มใด ใหญ่ๆครับเบิ่งเอาลักษณะ นี่ครับผมจะเอาปุ่มนี่แหละนี่ประมาณนี้ครับตัดเหนือปุ่มปึ๊บนี่ ต่อไปมันจะเป็นปุ่มใหญ่ๆครับบัดนี้มันสิออกหลาย นี่ครับเราก็เลือกเอาครับอันนี้เขียวอันบ่ครับ มองนี่ขาวเรามีปุ่มครับมองนี่นี่เป็นปุ่มเป็นคอเราก็ตัดเหนือจังหน่อยนี่ครับ ต่อไปมันจะเป็นปุ่มใหญ่ๆเลย ครับการตัดแต่งกับบ่ยากครับ อ่าคือทางล่างครับอันนี้ทางล่างแล้วครับเนี่ย นี่ครับน้อยๆเอาถิ่มเลยครับ แย่งอาหารซื้อๆนะครับน้อยๆเอาถิ่มเลย เอาถิ่มเลยครับ นะครับ เบิ่งปุ่มเอาครับปุ่มไหนมันส่งใหญ่ๆก็เอาไว้ นะครับ อันนี้ก็ตัดออกเลยครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่ นี่ครับปุ่มนี้ก็ง่ายครับเนี่ยปุ่มนี้ก็ได้ครับ ปึ๊บนี่ครับตัดประมาณนี้ ครับบ่ยากครับเอาแล้วมันบ่ตายบ่พี่น้องเพิ่นถามเบิ่ง นะครับ พี่น้องเพิ่นก็ถามมาครับมันบ่ตายบ่ครับ บ่ตายครับเพราะว่าบ่าวโชคดีเอาไว้อยู่ประมาณสองกิ่งข้างล่างครับสิบ่ตัดเนาะครับ เอาไว้ให้มันสังเคราะห์แสงจักหน่อย มันก็สิบ่ตายเนาะครับนี่ครับปุ่มนี้ก็งามครับนี่พี่น้อง นี่ครับปุ่มนี้ก็งามเฮาก็ตัดเลยนี่ครับตัดเหนือจังหน่อยปึ๊บนี่ต่อไปมันจะเป็นปุ่ม ปุ่มงามๆเลย นะครับรูดใบ ครับอันนี้ก็นี่ครับเอามองนี้ก็ได้ครับปุ่มนี้ปึ๊บ ครับประมาณนี้ อันนี้นี่ครับ กิ่งหลายๆครับตัดออกเลยนะครับนะครับตัดออกเลยครับ เอาอันใหม่ รออันใหม่นะครับ ครับมาเห็นให้พี่น้องเบิ้งครับ การดูแล เฮ็ดจังใดให้ยอดมันหลายครับ อันนี้ก็ตัดออกเลยครับ รอเอายอดใหม่ ก็คือการตัดแต่งครับผม ถ้าเราบ่ตัดแต่งมันก็บ่ออกได้ครับ ออกอยู่ครับแต่ว่ามันก็ต้องรอพูดล่ะครับ ช่วงมีนาเมษายนครับหน้าผักปลาอ่าผักหวานป่าออก อันนี้บ่าวโชคเห็นปุ่มมันใหญ่ครับนี่เป็นคอบ่าวโชคก็ตัดเลยครับ อันนี้ครับประมาณนี้ครับสองอันนี้ก็เอาไว้ครับผมบ่าวโชคก็สิบ่ตัด นี่ครับคือลักษณะของ การตัดแต่งครับ อันนี้ครับการตัดแต่งประมาณนี้ครับ ข้างบนโล่ง โล่งเบิดเอาใบออกเบิด ข้างล่างเหลือไว้สองใบ อ่าข้างล่างก็มีปุ๋ยครับ ปุ๋ยคอกแล้วก็ใส่ฟางนะครับรดน้ำ อ่าของผมนี่อาทิตย์หนึ่งสิลดเทื่อนึงครับ โดยประมาณนะครับพี่น้องครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ครับพี่น้องก็ฝากคือเก่าครับถ้าพี่น้องสนใจอยากได้ปลาส้มแซ่บๆนะครับมีอย.สนับสนุนบ่าวโชค สนับสนุนชุมชนก็อ่าทักมาได้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณหลายๆครับ